มาเต็มโต๊ะแล้วไวมาก เหมยหมึกเป็นซาซิมิคอมเมนต์เยอะค่ะวันนี้เราจะมากินตามคอมเมนต์กันเป็น EP 1 ทุกคนคอมเมนต์ว่าพี่หนูหรี่ต้องมากินเป็นยำหอยแครงกับผักกระเฉด นี่ หอยแครงสดมากมึง <laughs> หมึกซาซิมิเธอ หมึกน้ำดำเป็นทะเลรวมเลยกุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นเมนู signature ของเหมือนกันนะ
ร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะทุกคนคะตอนนี้ค่ะหนูหรี่อยู่ที่แถวพุทธมณฑลนะคะสาย 2 ถึงสาย 4 เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ร้านนี้เลยเหมยหมึกเป็นซาซิมิจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยคอมเมนต์เยอะแบบเยอะมากและเห็นบ่อยมากในช่องหนูหรี่ว่าพี่หนูหรี่มาร้านเหมยหมึกเป็นซาซิมิค่ะวันนี้เราจะมากินตามคอมเมนต์กันเป็น EP 1 นะคะคอมเมนต์นี้บอกว่าหนูหรี่ต้องกินยำหอยแครงกระเฉดนะคะแล้วก็กินตำปลาร้านะคะเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะแล้วก็ยังมีเมนูอื่นอีกมากมายทุกคนร้านนี้คือเป็นร้านกระแสเรามาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงแต่ที่ดูรีวิวหลายๆช่องอ่ะหลายคนให้คะแนนแบบขึ้นแบบเป็นทางที่สูงที่ดีหมดเลยทุกคนมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะร้านนี้มาแล้วหมึกน้ำดำมาไวมาก เดี๋ยวพามาดูก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างแล้วอันนี้เป็นหมึกกล้วยซาซิมิมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแล้วก็ วาซาบิจากที่ดูรีวิวมาหลายคนสั่งมาถึงต้องสั่งเมนูนี้ผักบุ้งฝอยก้านผักบุ้งผัดไฟแดง คนที่แนะนำมานะคะกดไลค์กดแชร์หนูหรี่ด้วยนะคะร้านนี้คือแล้วก็มีพี่หนูหรี่คือพี่แจงอะค่ะฝากซื้ออันนี้น้ำปลาร้ากลับไปที่กระบี่เพราะว่านางไม่มีโอกาสได้มากินเดี๋ยวเราซื้อน้ำปลาร้ากลับไปด้วยขวดละ100 บาทนะคะเดี๋ยวถ่ายไปให้นางดูก่อนว่า ฉันมาถึงแล้วนะ <laughs> ทุกคนร้านนะคะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างก็จะเป็นเมนูแบบอาหารทะเลต่างๆนะนี่ข้าวผัดปูนะคะเมนูปูต่างๆนะคะมีปูนึ่งนมไข่อะไรเงี้ยราคาตามนี้เลยทุกคน แล้วก็พวกส้มตำเนี่ยมีส้มตำรวมทะเลส้มตำไทยอะไรเงี้ยแล้วก็ปลากระพงมีคนแนะนำปลากระพงด้วยแต่วันนี้เราไม่กินปลากระพงเรากินเป็นปลาทูบินทอดน้ำปลานะคะนี่ จ้อปูปีกไก่ทอด แล้วก็ส้มตำปลาร้าต่างๆราคาตามนี้เลยทุกคนหอยหวานเผา ผัดชาเมนูกับข้าวแกงส้มคือครบหมดเลยปลากระพงกุ้งผัดไข่เค็มคนนี้ร้านนี้เขาบอกว่ารสชาติจะจัดจ้านเดี๋ยวมาลองดูกันว่าสำหรับคนใต้แล้วอ่ะ มันจะจัดจ้านแบบถึงใจคนใต้เป็นหนูหรี่ไหมเธอมาลองดูกัน นี่นะคะปลาทูบินทอดอันนี้เมนูนี้ใครๆมาถึงก็บอกว่าต้องสั่งแล้วก็อันนี้นะคะตำปลาร้าทะเลรวมมีแซลมอนนะคะมีกุ้งตัวใหญ่มากเธอดู อันนี้คือเมนูที่แฟนคลับคอมเมนต์บอกว่าพี่ต้องมากินค่ะกระเฉดหอยแครง นี่เดี๋ยวได้กินกันแล้วก็เหลือหมึกผัดไข่เค็ม จะบอกว่าความประทับใจแรกของร้านนะ พอแบบพนักงานรับออเดอร์ไปปุ๊บไม่ทันถึง 2 นาที ฉันไปเปิดคลิปข้างหน้าแป๊บเดียว 2 นาที มาเต็มโต๊ะแล้วไวมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเมนูที่แบบว่าหลักๆ แบบคนสั่งเยอะอยู่แล้ว แล้วก็แบบเขามีการแบบเตรียมแผนวางแผนการลงอยู่แล้ว เริ่มจากนี้เลยเธอ
มาบอกฉันน่ารักอย่างนั้น มาบอกฉันน่ารักอย่างนี้
แต่ไม่เห็นจะรักสักทีเมื่อไหร
ถ้าเธอนั้นมีใจให้กัน ช่วยบอกให้ฉันฟังได้ไหม
อันนี้เป็นเมนูที่ ทุกคนคอมเมนต์ว่าพี่หนูหรี่ต้องมากินเป็นหอยแครงยำหอยแครงกับผักกระเฉด น่ากินจริง แล้วแบบน้ำปลาร้าปะ จ๋าตอนนี้มีแบบแขกรับเชิญด้วยนะคะ ซึ่งยืนนั่งอยู่หลังกล้องเป็นสาวแอร์โฮสเตสเพิ่งบินกลับมาใหม่ๆ เดี๋ยวให้ออกกล้องนิดๆหน่อยๆ แต่ฉันขอกินก่อนไม่ไหวแล้ว ขอชิมน้ำก่อน เผ็ดเปรี้ยวนัว หวานปลายๆน้ำปลาร้าอร่อยอ่ะ รสชาติที่ชอบ ขอกินกับกระเฉดก่อน เข้าใจละว่าทำไมหลายคนถึงคอมเมนต์ว่าให้มามึงน้ำยำอร่อยมาก คือว่าอร่อยมากของฉันก็คือแบบมันตรงรสชาติที่ชอบพอดี คือบางคนอาจจะไม่ชอบรสนี้แต่หนูหรี่ชอบรสนี้คือมีความแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มนัวๆแล้วก็หวานปลาย
ฉันทนไม่ไหวแล้วอะ
ๆเจอหอยแครงอ่ะเธอ นี่
อืม
หอยแครงสดมากมึง
อืมอร่อยมากอืม อืม
เป็นเมนูที่ทุกคนบอกว่าต้องสั่งจริงๆ
อืม
<laughs> ไม่เคยกินยำหอยแครงกับกระเฉดมาก่อน
ไหนอันไหนอีกที่
ไปไม่ได้แล้วไปไม่ได้แล้ว เป็นก้านผักบุ้งอันนี้ก็เป็นเมนู signature เขาเหมือนกันนะอาจจะดูเหมือนธรรมดาแต่หลายคนรีวิวว่าอร่อยมาก ลองดู เส้นกรอบมาก เขาผัดแบบไม่เค็มเกินไม่หวานเกินแต่สำหรับเราอะอยากได้จัดกว่านี้นิดนึงอยากได้เค็มหวานกว่านี้นิดนึง แต่ก็ ทั่วไปอันนี้สำหรับดีนะทั่วไป ซาซิมิหมึกซาซิมิเธอ ขอจิ้มซีฟู้ดละกัน วาซาบงซาบิอะไรได้หมดเลยตัวใสๆเลยอ่ะ สดโอเคไม่ผิดหวัง สมกับคำรีวิว ซีฟู้ดเขาจะ feel แบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ด เป็นแบบปั่นแล้วก็อร่อยดีนะ เป็นเมนูที่ ทุกคนบอกอุ๊ยมันเป็นหน้าตาแบบเนี้ย มันบินได้จริงด้วย มันชื่อปลาทูบิน
ปลาทูบินเนาะ
เขาบอกว่ากินได้ทั้งตัว แล้วเขาไม่ราดกับ น้ำปลาอย่างนี้ใช่ปะ กินกับข้าวนะนี้ต้องเหยียบข้าวนะ เนื้อปลาเขาทอดแบบ ไม่ค่อยมีรสชาติอะไรมากไม่ค่อยปกติเวลาเราทอดปลาแล้วมีความเค็มอะไรไหมแต่มันจะไม่มีความเค็มอยู่ที่น้ำปลาแต่ว่ามันจะมีความหวานหวานเค็มๆอยู่ที่น้ำซอสเขาแล้วน้ำปลาเขา กรอบดีนะ กินได้ทั้งตัว กินกับข้าว หมึกน้ำดำ หวานหวานเค็มๆ หอมน้ำหมึก หมึกก็คือสดแต่ว่าควรกินกับข้าวเพราะว่ามันจะมีความเค็มนำขึ้นมานิดนึง ตามสไตล์หมึกผัดน้ำดำ ไม่ออกไม่ติดหวาน หวานแบบปลายๆมากๆเลยอ่ะ หมึกนุ่มมาก หมึกผัดไข่เค็ม
อุ้ยอันนี้น่ากินอ่ะ
เดี๋ยวราคาขึ้นให้อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เมนูนี้ที่เขาหลายคนแนะนำมา ขอชิมน้ำก่อน
สุดๆไหม
รู้สึกว่า ทั่วไปแต่ว่า น้ำไข่เค็มอ่ะมันเนียนเลยอ่ะ เนียนแล้วมันมี texture ความแบบเม็ดเม็ดของไข่เค็มอ่ะ นึกออกปะรสชาติก็คือโอเคนะ เรื่องมาก เนียนเนาะ
เขาทำน้ำไม่เนี่ยทำน้ำซุปได้นวลอ่ะ
น้ำซอสมันเนียนมันนวลอ่ะ
เออ
มันมีความนวลเนียน
กินสบายๆกินกับข้าวได้สบายๆอ่ะ
ใช่รสชาติคือแบบเหมือนที่จ๋าบอกเลยคือกินกับข้าวได้สบายๆชิลๆแต่ว่าถามว่าหวือหวาไหมก็คือ เหมือนเคยกินร้านอื่นที่รสชาติประมาณนี้มาแล้วด้วย แต่ว่าเขาทำได้เนียนกว่าที่เคยกินแค่นั้น
มันครีม
ตำปลาร้า หลายคนบอกว่า มาร้านนี้ต้องสั่งตำปลาร้าเท่านั้น ซึ่งเราก็สั่งเป็นทะเลรวมเลยให้ดูตุ้ง กุ้งตัวใหญ่มาก นี่เทียบกับนิ้วก้อย ไอ้บ้า ขอลาบไปเลยเมื่อกี้แอบชิมน้ำปลาร้าเขาแล้ว ก็เหมือนกับในยำถั่วเลยเอ้ย <laughs> เหมือนในยำหอยเลยอะน้ำปลาร้าเขาดีเนี่ยเดี๋ยวซื้อกลับพี่แจงบอกว่าฝากซื้อปลาร้ากลับ กุ้งตัวใหญ่มาก มึงเด้งมากคือน้ำตำน้ำยำของเขาอะไปในทางเดียวกันก็คือมีความแบบเผ็ดเปรี้ยวเค็มนัวๆไปเลยแบบกำลังดีอะแล้วหวานปลายๆ มะละกอกรอบมาก แซลมอนแซลมอน ขอใช้ตะเกียบดีกว่า ส่วนความเผ็ดอะเผ็ดกลางๆเพราะว่าเราไม่ได้สั่งแบบเผ็ดมากเผ็ดน้อยเลยนะอันนี้เขาทำแบบเผ็ดตามสไตล์ร้าน ตั้งแต่กินมา ที่หนึ่งเชื่อแล้วว่าทำไมแบบแต่คนบอกว่ามาแล้วต้องสั่ง มันเข้ากันอะ
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
คือหอยแครงกลิ่นหอยแครงกับกลิ่นในผักกระเฉดอะ
เออเพิ่งรู้ว่ามันกินด้วยกันแล้วมันอร่อย
มันเข้ามากแล้วมันได้ความกรุบกรุบกับกับอะมึง
แล้วเขาทำหอยแครงมาแบบกำลังดีแล้วก็ไม่ใช่ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กมากมันไม่โดดไปสักอย่างนึงเลยอ่ะ
ใช่ หอยแครงคือสุกกำลังดี กินกับไอเนี้ยผัก กระเฉดที่มันมีความกรอบๆหวานๆอะแล้วมีกลิ่นเฉพาะตัวของผักกระเฉดอะ แต่มันไม่น่าเกลียดเลยมันดีเลยมันเข้ากับหอยแครงมาก
เหมือนเคยดูช่องเจ้าของร้านนะเขาบอกว่าเขาลวกหอยแครงสุกเพราะเขาใส่ใจแบบ เออ
คนที่ไม่กินเลือดใช่ไหม
เขาใส่ใจแบบว่าเรื่อง คุณภาพของอาหารอ่ะเหมือนแบบคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนอยากให้มันไม่สุกแล้ววันเนี้ยก็บอกเขาได้แต่เขาอยากให้มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันจะได้แบบสะอาดถูกสุขลักษณะอนามัยอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งส่วนตัวเราอะชอบกินหอยแครงกับติดเลือดแต่ว่าพอมาอยู่ในยำอย่างเงี้ยพอมันแบบเนี้ยมันสุกประมาณเนี้ยมันคือโอเคเลยเพราะว่า บนน้ำยำมันมีความแบบ ปลาร้าอะไรอยู่แล้วเนาะ ยิ่งสุกก็ยิ่งดี เนี่ยซึ่งหนูจะชอบกินแบบนี้ประมาณนี้ ก็คือสุกแหละแต่แบบติดเลือดนิดๆ
มันเคยเห็นมันเคยดูคลิปเขาอยู่อ่ะ
รู้ ร้อย ที่สั่งมาทั้งหมดนะ1 ใน 3อันเนี้ยให้ที่1ต่อด้วยอันเนี้ยที่2ที่ชอบมากนะอันนี้ก็คือ feel ปลาทูทอดแต่ว่าเขาทำเก๋ดีมันบินได้อ่ะ
เธอกินกลางเลย
ใช่เนี่ยเขาบอกว่ากินก้างได้ลองกัดดูนะ อ่ะ
น่าจริงไหม
ไม่แทง มันกรอบไปหมดทุกส่วน1 2อันนี้ที่3ให้ตีคู่กันมา อันนี้ที่3ด้วยได้ไหม ส่วนอันเนี้ย2อันเนี้ยถือว่า ทั่วไปธรรมดาเฉยๆ อยู่ในมาตรฐานที่โอเค ที่เราเคยกินมานะ หอยแครงคือกรุบเด้งแล้วกระเฉดกรอบๆอ่ะโธ่ อันนี้เมนูแบบสั่งอีกจานยังได้อ่ะอันเนี้ยจริง โคตรดีกินให้ดูเรียง มันเนี้ยก่อนจะหมดเอา ปลาร้าไม่คาว
มันกินกับผักเลยเหรอปะ
ต้องกินพร้อมกันหอยแครงกับกระเฉดต้องเข้าไปพร้อมกัน แล้วมีเมนูอีกเยอะมากแล้วแต่คนชอบจะกินอะไรก็กินแต่เราว่าเมนูปลาร้าเขาโอเคเลยอะไรที่ใส่ปลาร้าโอเคหมดเลย อันนี้ก็แบบ กินได้ทั้งตัวไม่ต้องเหลือให้ใครกินไม่ต้อง เหลือให้แมวอ่ะ แล้วน้ำราดของเขาคือแบบหวานๆเปรี้ยวๆเอ้ยหวานๆเค็มๆ อันนี้ปลาอะไรนะกระพง น้ำปลาร้าที่นี่นะคะน้องไม่กินปลาร้ากินได้ ก็คือมีความมันไม่เหม็นคาวมันหอมแล้วมันแบบรสชาติมันกำลังดีไม่โด่งเกิน น้ำปลาร้าขวดละ100เดี๋ยวซื้อกลับไปให้พี่ อร่อยอ่ะ หมดก่อนใครเลยค่ะ ร้านเขาจะมี2โซนนะหนูหรี่อันนี้หนูหรี่วันนี้ด้วยความที่ฝนมันตกอากาศมันไม่ร้อนมากเลยนั่งข้างนอกเพราะว่าจะได้ไม่รบกวนด้วย ถ้านั่งข้างในห้องแอร์เสียงมันอาจจะก้องไงเดี๋ยวเรารีวิวแล้วมันเสียงดังนะคะ มีโซนห้องแอร์แล้วก็โซนข้างนอก
แล้วร้านอ่ะเป็นโซนแบบ
ปลอดโปร่ง
โปร่งแล้วก็เป็น Family Friendly มากคือถ้าเกิดว่าพาคุณตาคุณยายมาแล้วมีรถเข็นวีลแชร์เขาจะมีทางลาดใช่ปะ แล้วข้างในอ่ะเขาก็จะมีห้องน้ำ
ให้ผู้สูงอายุ
ให้ผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการเข้าได้
พิการ
เพราะว่า คือรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีร้านอาหารที่ใส่ใจอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าแบบคือถ้าเราพาคุณตาคุณยายแบบพ่อแม่มากินด้วยอะไรเงี้ยมันรู้สึกเนี่ยเขาทำร้านให้มันแบบเหมือนระดับเดียวกันโล่งๆเพื่อที่จะได้ใช้รถเข็นใช้วีลแชร์อะไรเงี้ยได้นึกออกปะ มันแบบ
กินกับข้าวอร่อยมาก
มันก็เป็นความใส่ใจนะ
เล็กๆน้อยๆ กินกับข้าวอร่อยมาก ก็คือดอกจันไว้อยู่แล้วว่ารสชาติอาหารแล้วแต่คนชอบแล้วแต่ลิ้นแล้วแต่ประสบการณ์การกินบางคนชอบกินเค็มบางคนชอบกินหวานบางคนชอบกินเผ็ดไม่เหมือนกันจริงๆตอนนี้เราวัดกันแค่ว่าวัตถุดิบอะสดมากๆก็โอเคแล้วอย่างอื่นมันเติมกันได้ทุกคน
แล้วแต่คนชอบ แล้วแต่แบบ ใช่ถ้ามาเอาความคุ้มความสดของอาหารทะเลอะคือ
อย่างเมื่อกี้อันเนี้ย ยำรวมทะเลจานเนี้ย200กว่าบาท220เมื่อกี้เขาบอก ได้แซลมอนได้หอยนางรม ได้เยอะได้ทุกอย่างอ่ะแต่หอยแครงเยอะมากจำได้ว่ากินหลายตัวแล้ว แล้วยิ่งไม่ต้องแกะเองอ่ะยิ่งกินง่าย แล้วปลาบินเนี่ยเลิศกรอบ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังกรอบ
จะกินบ้างอ่ะ
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงแล้วยังกรอบ
ไหนว่าต้องจิ้มน้ำปลาเหรอ
ต้องจิ้มน้ำปลา จริงๆจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยนะ ถ้าไม่จิ้มน้ำปลามันจะจืดๆมันแบบเหมือนปลาเฉยๆ จริงๆมันต้องราดแหละแต่เราจิ้ม <laughs> จริงๆมันเหมือนปลากระพงทอดน้ำปลาที่เราต้องราดน้ำปลาทุกคน
อร่อย
ยำรวมทะเลเนี่ย200 กว่าบาทไม่แพงเลยอ่ะ ได้ปลากระพงได้ปลาแซลมอนได้หอยนางรมได้หอยแครงได้กุ้งตัวใหญ่ๆ2ตัวอย่างนั้นอ่ะ อ๋อแต่รวมทะเลเขาจะไม่มีปูม้าเนาะจะมีเลยพวกปูดำปูนา
ผักมันกรอบเกิน
ใช่ อันนี้จะมีความครีมมี่ เนียนๆนวลๆรสชาติแบบ กินได้ทุกเพศทุกวัย เมื่อกี้ต้องกินอันนี้คำแรกเลยปะ แล้วก็ประทับใจเลยตั้งแต่คำแรก
ฉันชอบมากหมดแล้วเนี่ย
หมดก่อนใครใครเลย กระเฉดหอยแครงต้องสั่ง อยากทำกินเองที่บ้านเลยอ่ะกระเฉดเนาะซื้อหอยแครงมาเนาะ เลิศ
คือน้ำยำมันไม่ตะโกนอ่ะ
หมด สิ่งที่หมดอันดับแรกคือกระเฉดแล้วก็กระเฉดหอยแครงแล้วก็ปลาบินทอดปลาทูบินหมด เป็นอันดับแรก ไม่กินซาซิมิหรอ ขอจิ้มน้ำซอสดำนะ
ไม่เห็นอะ กินเลยไม่กิน
หมึกซาซิมิแบบใส่ๆหวานๆหวานมากมึง
ไม่ใช่ตะเกียบ
เนื้อหมึกอะหวานมาก
อุ้ยขอโทษค่ะหยิบไม่ได้น้องแป้ง แต่แหละขอบคุณค่ะ
ซีฟู้ดเขาแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆ
เออยังไม่ลองซีฟู้ดเขาเลยอะ แต่กูเผ็ดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
หมึกน้ำดำ
อือหือ
กับข้าว หวานไหมเนื้อหมึกหวานมาก
กรุบแบบ แค่แบบกรุบกรุบกรุบ
เออ ลานจอดรถเขาเยอะมากนะ รองรับสุดๆเดี๋ยวค่อยถ่ายบรรยากาศให้ดูขอกินก่อนอร่อย คุ้มมากที่ขับมาจากรังสิต มันอยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะ พุทธมณฑลสาย2วงแหวนพุทธมณฑลสาย2ปัก GPS มาแล้วกันทุกคนง่ายดี ค่าแก๊ปมาเท่าไหร่มาจากไหน
ค่าแก๊ปแพงเพราะว่ามันจากสนามบิน
โอ้ my god
แล้วมันพอๆกับที่กลับบ้านเนี่ย
มึงลงสนามบินพอดีเหรอเมื่อกี้
อืม
ที่เธอว่ากูนะ
ก็โทรหาก็คือ จะอยากรู้ว่าอยู่ไหนเพราะว่าถ้าเกิดไปทำธุระในเมืองแล้วแบบว่า
จะได้มีคนกลับบ้านด้วย
กลับบ้านด้วยได้อะไรเงี้ย
อ๋อก็คือพอๆกลับบ้านหน่อยเนาะ 500 600ใช่ไหม
ใช่แต่ ใช่แต่เห็นจะมากินข้าวพอดีก็เลยแบบตอนแรกกูกดไปแล้วด้วยแล้วกู cancel กูกดใหม่ แต่ว่าแพงกว่ากลับบ้านนิดนึงเพราะว่ามันต้องขึ้นทางด่วน
หอยนางรม เขาบอกว่าเมนูต้มยำต้องสั่งแต่ว่าวันนี้เราไม่อยากกินต้มยำเพราะเรากินยำแล้ว บ้านผักบุ้งอ่ะกรอบดีแต่ส่วนตัวอย่างที่บอกทุกคน ก็คือ ทั่วไป เหมือนมาตรฐานปกติผัดผักบุ้ง
แต่ถ้าเป็นด่านเดินเขาไม่ทำมาดีอะปะ
อย่างอื่นก็มี อ๋อเป็นผักก้านผักบุ้งนะ แต่ว่าน่าจะมากระแสมาจากร้านนี้ คือ แรกๆหลักๆที่เราเห็นเมนูเนี้ยก็คือเห็นมาจากร้านนี้แหละเมนู ก้านผักกระบุ้ง ก้านผักบุ้ง
ผักบุ้งฝอย
ผักบุ้งฝอย ที่เห็นแบบเมนูแรกๆใน TikTok อะไรเงี้ยก็เห็นจากร้านนี้แหละ แต่จะมีร้านอื่นทำมาก่อนเลยเราไม่รู้เลยเราเคยเห็นที่ร้านนี้ แต่กินอันนี้แล้วอ่ะฟันดำนะจ๊ะพี่สา
อิ่มอ่ะ
เป็นอันไหน
เผ็ดกินเผ็ดไม่ค่อยได้ช่วงนี้
อ๋อนางเพิ่งกลับมาจากนิวยอร์ก
พูดเรื่อย
<laughs> ทุกคนเอาเป็นว่าอันนี้นะจะเป็นคลิป EP 1ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ ถึง 200,000 วิว จะมี EP 2 แล้วก็จะมาสั่งเมนูอื่นๆที่ยังไม่ได้สั่งเพราะเมนูเขามีแบบเป็น100เมนูอ่ะจะมาลองเมนูอื่นต่อนะคะวันนี้เขาถือว่ามาลองเมนูที่เป็นแบบว่าเป็นกระแส มาลองเมนูที่หลายคนแนะนำให้แล้ว ก็ประทับใจ มีบางอย่างที่แบบว่าอาจจะแบบทั่วไปปกติก็คือแล้วแต่คนชอบ
แต่มันก็เป็นอาหารปกติแต่จะให้มันหวือหวาไปนะมันก็ไม่ได้เข้าใจปะ
ใช่ ใช่ใช่บาง คนอะคอมเมนต์ว่ามากินแล้วค่ะก็ทั่วไปก็มันคืออาหารนะมันจะวิเศษวิโสเลยขนาดนั้นนึกออกปะ
ถ้าสมมติว่ามากินผัดผักบุ้งแล้วก็จะให้มันเป็นรสชาติยังไงอะ
ใช่มันก็คือ
มันก็ผัดผักบุ้ง
รสชาติผักบุ้งแต่แค่
มันก็อร่อยในแบบผัดผักบุ้ง
ใช่มันคือดีไซน์ของเขาแล้วก็มันมีอย่างน้อยก็คือมีความ create ตรงที่แบบเป็นการฝอยเป็นการอะไรอย่างนี้
เอาไปว่าชอบร้านไหนก็ไปกินร้านนั้น
ก็คือเพิ่มมูลค่านะจริงๆนะ แล้วก็ทำแล้วก็ ยากด้วยนะ
ทำให้กินง่ายทำให้กินง่าย มันเคี้ยวง่ายมันกรุบ
คือบางคนไม่กินก้านผักบุ้งไงแต่พอมาเจออย่างเงี้ยกินได้นะบางคนนะจริงๆไม่กินแบบที่เป็นแบบก้านๆอ่ะ
คนแก่ไงแบบเคี้ยวยากๆอย่างเงี้ยก็กินแบบ ผักทีละนิดทีละหน่อย
แล้วเพิ่มมูลค่าให้จานอาหารได้ด้วยนะเนี่ยกว่าเขาจะ หั่นได้อ่ะ <laughs>
ใช่
แต่เดี๋ยวต้องซื้อน้ำปลาร้ากลับจริง พี่สาวสั่งไว้ออเดอร์มาจากกระบี่อ่ะเธอ เพราะว่านางดูคลิปเยอะนะนางบอกว่าอยากมากินร้านนี้อันดับหนึ่งพอฉันบอกว่าฉันจะมานางแบบตื่นเต้น คือแบบว่าใน TikTok มันจะมีบาตากา มีอะไรใช่ไหมแต่นางบอกว่าอยากได้จากร้านมันจะมีอีกความรู้สึกหนึ่งว่าแบบเอามาจากร้านอะไรเงี้ย <laughs> ขอเป็นเมนูที่ซ้ำอีกเมนูหนึ่ง แต่มันมีเมนูปูอีกเยอะเลยเธอ เมนูปูเมนูต้มยำ เมนูอะไรอีกอ่ะเนี่ยกุ้ง พวกผัดเป็นมะม่วงอะไรเงี้ย
คนที่จะมากินแบบ ไอยำกระเฉดเนี่ย แต่ไม่ต้องคาดหวังว่าน้ำยำมันจะแบบตะโกนนะเพราะว่าเหมือนเขาตั้งใจทำให้มันเข้าแบบว่า
ใช่
ไม่เข้มข้นมากเพื่อที่จะให้มันแบบว่าชูรสไอ้ผักกับ หอยแครงอ่ะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าหอยแครงเป็นกลิ่นหอยแครงอร่อยไม่โดนกลบเลยแล้วก็ผักกระเฉดก็กินกรุบกรอบเข้าไปแบบไม่มีกลิ่นอะไรเหม็นมากลบเลยอะคือถ้าคนไม่กินปลาร้าอย่างที่น้องแป้งบอกคือกินได้
ไม่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าคนที่แบบว่า เอ้ยน้ำยำยังไม่นู่นนี่ มันจะอีกแบบหนึ่งอย่าไปคาดหวังอย่างนั้น
มันจะไม่โด่งแบบ
ใช่
มากินยำปลาร้าแบบอื่นแต่อันเนี้ยด้วยความแบบ
ใช่ มันเข้ากันในจานของมันอ่ะ
ใช่ คือถ้ากินแยกส่วนอ่ะจะไม่อร่อยเท่ากินทุกคำพร้อมกัน
อืม
คือเวลากินในช้อนต้องมีน้ำยำและมีกระเฉดและมีหอยและแล้วก็มีพริก
พริกโดดพริกเขียวนิด
เขียวนิดๆนะ คำเดียวมันพอดีเลยอ่ะ สำหรับเรานะ แต่ก็เชื่อว่าสำหรับทุกคนแหละเพราะว่าดูรีวิวมาประมาณ
กินแล้วชอบ
ดูรีวิวมาประมาณ 50 คลิป ทุกคนบอกว่าเมนูนี้ต้องสั่ง ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทุกคนบอกจริงๆ ตามนี้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศร้านหน่อย เนี่ยข้างในเป็นห้องแอร์เห็นไหม นี่ก็เป็นโซนแบบข้างนอกนะคะ ให้ดูลานจอดนี่ คนก็มากันเรื่อยๆเลย
มาบอกฉันน่ารักอย่างนั้น มาบอกฉันน่ารักอย่างนี้
แต่ไม่เห็นจะรักสักทีเมื่อไร
ถ้าเธอนั้นมีใจให้กัน ช่วยบอกให้ฉันฟังได้ไหม ร่อยร่อยเวอร์